แซมสวัสดีนะครับ คลิปนี้แซมมาแนะนำรถตอนเดียวราคาสบายกระเป๋า ราคาที่จับต้องได้นะครับ เป็นรถสำหรับสร้างอาชีพนะครับ เป็นตู้บรรทุกส่วนบุคคลนะครับ เป็นรถหมดสัญญาจาก เอ เอส ห้า จี นะครับ เป็น อีซูซุ ตอนเดียวปี สิบเก้า จดปี ยี่สิบ เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่ารถล็อตเนี่ยลูกค้าต้องซื้อเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ เป็นรถสีเขียว เพราะลงเล่มสีเขียวเรียบร้อยแล้ว ไฟแนนซ์จะไม่ได้รับจัดนะครับ รถเงินสดเท่านั้น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้แซมไม่มีบวกแวตใดๆเพิ่มเติมนะครับผม นี่ รถสวยมากครับนี่ อันนี้แซมเตรียมปล่อยนะครับ นี่นะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ นี่ นี่ เดี๋ยวแซมพาไปดูภายในกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาภายในนี้เป็นได้เบาะหนังนะครับ สีเทานะครับ ได้จอด้วย นี่ครับ เกียร์ธรรมดา รวมไปถึงกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังนะครับ สำเนาเล่มเนี่ยครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ นี่ครับ รถลงเล่มเป็นสีเขียวนะครับ ต้องซื้อเงินสดเท่านั้นนะครับ รถล็อตนี้ของ เอ เอส นะครับ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ นี่ นี่ครับ อุปกรณ์ภายในที่เราให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ ก็เอาไว้สำหรับออกบูธออกงานออกอีเวนต์ได้เลยเนี่ยครับ จะมีไฟ ไฟนี่แซมให้ไปเลยนะครับ รวมไปถึงทีวีนี่น่าจะประมาณ สามสิบสอง นิ้ว เราให้นี้ทั้งหมดเลยนะครับ ลำโพงนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีนะครับ ภายในก็เป็นลำโพงไฟนะครับ รวมไปถึงชุดในพวกมิกเซอร์ ชุดเครื่องเสียงเนี่ยครับ แซมให้หมดเลย ไม่ได้ถอดเลยนะครับ มาดูนี่ครับ ปลั๊กเปิ๊กให้ไปทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะมีในส่วนของ shelf ตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะเปิดออกมาได้อีก เป็นเหมือนที่วางของอีกอีกเล็กน้อยนะครับผม อ๋อ แซมลืมแจ้งไป จะมีชุดปรับในส่วนของลำโพงอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย เหมือนกับเป็นปรับวัตต์ปรับอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ให้ทั้งหมดนะครับ ตู้โชว์ต่างๆ นี่ นี่ครับ ด้านท้าย นี่ครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ จะมีนี่ครับ ตัวหม้อแปลงไฟเนี่ย เป็นไฟบ้านเลยนะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ให้หมดเลยนะครับ ตามนี้เป็นสร้างอาชีพได้เลยนะครับ นี้ จะมีบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับอันนี้ นี่ครับ คุ้มมากครับคันนี้สองเก้าเก้าเท่านั้นนะครับปรับราคาลงมาครับจากสามหกเก้านะครับ เหลือสองเก้าเก้านี่ครับหม้อแปลงไฟ นะครับ จะมีในส่วนนี้ให้ด้วยนะครับชุดไมโครโฟน นี่ครับ ไมโครโฟนก็มีให้ สองตัวนะครับ ให้ไปหมดเลย นี่ครับ รวมไปถึงเซฟนี่ครับแต่รหัสแซมไม่แน่ใจว่าเป็นรหัสอะไรครับแซมก็ให้ไปหมดเช่นกันนะครับตู้เซฟ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครบหมดเลย ในส่วนของตู้ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของอีกนิดหน่อยนะครับตรงนี้ นี่ครับจะมีปลั๊กเปิ๊ก ปลั๊กไฟมีให้หมดนะครับผม ส่วนในส่วนของสติกเกอร์ เอ เอส ตรงเนี้ย จะให้แซมลอกออกให้ก็ได้นะครับเดี๋ยวแซมพาไปดูว่าคันที่ลอกออกให้นะเป็นยังไงเนี่ยครับ สติกเกอร์ เอ เอส ครับภายในก็เป็นแบบนี้นี่ครับใหม่ๆปีสิบเก้านะครับปีสิบเก้าไม่หลักหมื่น อ่ะเดี๋ยวแซมพาไปดูที่แบบลอก เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นตัวนี้ครับ เนี่ยครับแบบลอกแล้ว นี่ครับสติกเกอร์ เอ เอส ลอกออกหมดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้สวยงามเลยนะครับ สวยมากนี่ นี่ครับลอกแล้ว สวยงามครับ มาดูภายใน นี่ครับ ตู้เตอร์นี่ครับครบคันนี่คันเตรียมส่งมอบเช่นกันนี่ครับ จะมีช่องที่เก็บของที่แซมบอกอีกนิดหน่อยนะครับ สวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ตัว หม้อแปลงไฟนะครับสองร้อยสามสิบโวลต์แปลงไฟบ้านได้เลยนะครับผม ซื้อเงินสดเท่านั้นนะครับปีสิบเก้าราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีเก็บแวตใดๆเพิ่มเติมแล้ว นะครับ ล็อตนี้มีไม่เยอะนะครับขายไปแล้วหลายคันนะครับแต่ว่ายังพอมีรถอยู่นะครับแซมหารถให้ สนใจยังไงก็หาทกทักหรือโทรหาแซมได้เลยครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผม อุปกรณ์ทุกอย่างที่แซมพูดนี่แซมให้ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีถอดคืนนะครับผม ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับราคารวมแวตให้เรียบร้อยแล้วราคาเงินสดเท่านั้นนะครับสำหรับรถของ เอ ไอ เอส นะครับผม และเบอร์เดิมครับเบอร์เดียว ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม โอเคครับคลิปนี้แซมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ